ตอน เมื่อเม่เห็นฉันออกจากบ้านในวันเม่ อร่อยอะ ลูก จะไปไหนน่ะ อ๋อคือว่าผมจะไปไหนเหรอบ้านเพื่อนนะครับในวันแม่เนี่ยนะไปแป๊บเดียวครับแม่งั้นผมไปก่อนละกัน มันมีเด็กคนหนึ่งแม่ได้เห็นข่าวหน้าตาเหมือนเองเดะเลย รู้ไหมว่าเด็กนั่นน่ะมันออกจากบ้านในวันแม่แล้วก็ออกในเวลาเนี้ยแหละและแม่มันน่ะนะก็โกรธเอาไม้เบสบอลไล่ตีฮะโอ้โหข่าวมันน่ากลัวมากแม่เพิ่งเห็นข่าวเมื่อวันนี้เนี่ยแหละและศพเด็กนั่นหัวแบะเละตุ้มเป๊ะเลย คือว่าไม่มีอะไรหรอกลูกไปเถอะไปเถอะ คือผมไม่ไปแล้วล่ะครับ เด็กดีเด็กดีแม่รักลูกนะลูก
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ